ส้มซ่าถึงบ้านแล้วนะลูกถึงบ้านแล้วนะ ส้มซ่าเอ้ยมาถึงบ้านแล้วลูก ถึงบ้านแล้วแล้วนะ ส้มซ่า หลับตานะลูกหลับตาหลับตานะ หมอเขาใส่ถุงเย็นนะคะใส่ถุงเย็นแช่ช่วงที่รอไปรับนะคะ หลับตา หลับตาลูกหลับตานะไม่ต้องห่วงอะไรนะลูก ไม่ต้องห่วงแม่ห่วงพี่ห่วงน้องนะลูกนะ หลับตานะลูกไหนแม่ใส่เสื้อให้หนูนะเดี๋ยวหนูหนาวนะลูกนะ หนูส้มซ่าหนาว ส้มซ่าแม่จะหนาว แม่ใส่เสื้อให้ลูกนะครับ ยังนิ่มอยู่เลยลูก ส้มซ่ายังนิ่มอยู่เลยอ่ะ สงสารลูกมาก สงสารลูกมากๆเลย คนเก่งของแม่นะครับ หลับให้สบายนะลูก ไม่ต้องเจ็บปวดไม่ต้องทรมานอีกแล้วนะ ไม่ต้องทรมานแล้ว ลูกไม่ต้องเจ็บปวดแล้วครับ แม่ใส่เสื้อให้หนูแล้วนะ ใส่เสื้อให้กับส้มซ่าแล้วนะครับลูกส้มซ่าจะได้ไม่หนาวนะเดี๋ยวแม่ห่มผ้าให้นะลูก แม่ห่มผ้าให้นะครับ หลับนะลูกนะ หลับครับลูก อ้าปากลูกอ้าปากนะ ลูกคงเจ็บมาก ลูกคงเจ็บมาก ตอนที่คุณหมอรักษาลูกคงเจ็บนะลูกเนาะหมอช่วยชีวิตหนูอยู่อะลูก อ้าปากนะลูกไม่ต้องอ้าปากนะ ส้มซ่าไปเกิดภพภูมิใหม่ที่ดีนะครับลูก เก่งนะลูกนะ ไม่ต้องทรมานแล้ว ตัวไม่แข็งนะคะตัวส้มซ่าไม่แข็งนะ ยังนิ่มอยู่เลยนะคะ ผ่านไป หกโมงถึงห้าทุ่มหกเจ็ดแปดเก้า สี่ห้าชั่วโมงตัวไม่ตัวไม่แข็งอ่ะ เนี่ยทุกคนส้มซ่าตัวตัวตัวไม่แข็งแต่ว่า น้องตะวันอะแข็งแข็งไวแป๊บเดียวก็แข็งแล้วค่ะ แต่ส้มซ่าไม่แข็ง ส้มซ่ารอแม่ รอมาหาแม่ลูก รอมาหาแม่นะ แม่รักลูกมาก เสียงแจ๋วๆของลูกอะลูก ทุกคนรักลูกมาก พ่อพ่อแม่รักลูกมากนะครับ ส้มซ่าหลับให้สบายลูก นี่ที่นอนของหนูนี่นี่ที่นอนของหนูหนูชอบนอน ส้มซ่าชอบนอนให้เขานอนตรงนี้นะคะคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของเขาที่ต้องนอนตรงนี้ เขานอน กลับมาถึงบ้านห้าทุ่มห้าทุ่มนิดๆนะคะ ส้มซ่าเอ้ย ตัวหนูก็ไม่เพิงผอมมากนะลูกไม่เชิงผอมมาก ตัวเขาไม่ผอม นอนจะนะลูกนะนอนตรงนี้นะนอนในห้องแม่นี่แหละนอนห้องหนูนี่แหละห้องหนูเนี่ย เนี่ยห้องส้มซ่า พิเศษก็นอนเข้าสวยเข้าใหม่ก็นอนตรงนี้อยู่ด้วยกันนะลูก หลับตาซะนะคนดีของแม่ ไม่อ้าปากนะลูกหลับตานะครับคนดีของแม่ ไม่อ้าปากนะลูกนะ หลับตาซะนะคนดีของแม่ หลับตานะครับ ตัวยังอ้วนอยู่เลยลูก จ้า ขอบคุณพ่อพ่อแม่ทุกท่านนะคะ ที่เมตตาสงสาร ที่เมตตาสมซ่า รักสมซ่าเสมอมา ส้มซ่าลาพ่อพ่อแม่แล้วนะครับ เสียงของลูกจะอยู่ในใจทุกคนเสมอนะลูก เสียงของส้มซ่าจะอยู่ในใจทุกคนนะลูกนะ แม่จับปากน้องนะคะ ไม่อยากให้น้องอ้าปาก จับ จับเราปิดตาน้องไว้ เพราะว่าทางโรงพยาบาลเขาไม่ได้ทำให้ เขาอาจจะทำแต่ว่าเขาไม่ได้มานักจับเหมือนเราอย่างนี้นะคะ น้องจากไปไม่เกียงก็จะจับไว้แบบนี้แหละ ตะวันก็เหมือนกัน พอจับไว้มากๆเขาเขาก็จะอยู่ทรงของเขานะคะ เขาก็จะงับปาก ไม่เกียงไม่อยากให้ส้มซ่าต้องอ้าปาก ให้เขางับปากไว้ จับไว้นะคะ วันนี้ก็นอนด้วยกัน อยู่ด้วยกันตรงนี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้พระอาจารย์มาทำพิธีให้นะคะ ทำพิธีแล้วก็จะฝังน้องไว้ข้างๆตะวันนะคะ ไว้ข้างๆตะวัน ไว้ข้างๆไผ่เงินนะคะ ให้อยู่ตรงนั้น แล้วก็น้อง น้อง อะไรนะลืมชื่อ
จะมีน้องถั่วดำกับถั่วแดงนะคะ อยู่ตรงนั้นนะคะ มีน้องถั่วดำ น้องถั่วแดง
แดง แล้วก็ น้องไผ่เงิน แล้วก็มีตะวัน แล้วก็มีส้มซ่านะคะ ตรงนั้นนะคะ งับปากลูก งับปากนะ มันก็ไม่ลงหรอก มันไม่แข็งอะลูก ขอบคุณพ่อแม่ทุกท่านนะคะ ที่เมตตาส้มซ่านะคะ ขอบคุณมากๆ ส้มซ่าลาทุกคนแล้วนะครับ ส้มซ่าลาแล้วครับ ขอบคุณครับ